ร้อยเรียงเรื่องราวตำนานโบราณเล่าขานบ้านโพหัก สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านเดินทางมาที่อำเภอบางแพนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดใหญ่โพหักตั้งอยู่ที่ตำบลโพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับข้อมูลประวัติของวัดใหญ่โพหักนะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและแหล่งข้อมูลอื่นๆ ก็ระบุตรงกันว่า ตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2277 นะครับ อยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2493 นะครับ ส่วนรายละเอียดประวัติการสร้างของวัดใหญ่โพหักนะครับ ก็ไม่มีหลักฐานใดๆที่ระบุถึงประวัติผู้สร้างอย่างชัดเจนนะครับ มีแต่เรื่องเล่าตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับ ในส่วนแรกผมจะพูดถึงการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในตำบลโพหักนะครับ โดยแบ่งเป็น 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ คาดว่าเป็นการอพยพของกลุ่มคนที่โคกพับนะครับ เนื่องจากภัยแล้งนะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเป็นการอพยพเมื่อครั้งท้าวอู่ทองนะครับ ได้อพยพหนีภัยโรคห่านะครับ โดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกได้อพยพขึ้นไปทางตอนเหนือนะครับ ไปตั้งเมืองใหม่บริเวณหนองสโหนนะครับ ชื่อว่าเมืองกรุงเทพธราวดีศรีอยุธยานะครับ ในพวกที่2นะครับได้อพยพมาทางตอนใต้นะครับ โดยมีนายพราน3คนนำทางมานะครับ ซึ่งนายพรานทั้ง3คนนะครับ เคยมาล่าสัตว์บริเวณเกาะโพหักนะครับ เห็นว่าเป็นบริเวณที่เหมาะสมที่จะตั้งชุมชนนะครับ ก็ได้อพยพมาตั้งชุมชนที่บริเวณเกาะโพหักเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องที่3เป็นการอพยพของคนที่ไม่ใช่กลุ่มคนไทยแท้นะครับ โดยแบ่งการอพยพเป็น2ระยะนะครับ ในระยะที่1เป็นกลุ่มของคนเขมรที่อพยพมาในสมัยอยุธยานะครับ แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณโพหักเนี่ยนะครับ ส่วนระยะที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนเขมรที่เสียมราชนะครับ อพยพมาในสมัยรัชกาลที่1นะครับ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ลางห้วยชันนะครับ หมู่ที่9ตำบลโพหักนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติที่มาของชื่อโพหักนะครับ โดยแบ่งเป็นเรื่องเล่าได้ประมาณ 3-4 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของพญาพานที่ยกกองทัพไปรบกับพญากงซึ่งเป็นบิดานะครับ และได้นำกองทัพผ่านมาบริเวณตำบลนี้นะครับ และได้พักไพร่พลนะครับ เหล่าไพร่พลได้นำอาวุธไปพักพิงกับต้นโพนะครับทำให้ต้นโพหักลงนะครับ ซึ่งถือเป็นอาเพศที่ระบุว่าพญาพานจะทำการปิตุฆาตนะครับ และเป็นที่มาของชื่อตำบลโพหักนะครับ เรื่องที่2เป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อครั้งที่กองทัพพม่ายกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานะครับได้ผ่านมาบริเวณตำบลแห่งนี้นะครับและได้พักไพร่พลนะครับเหล่าไพร่พลได้นำปืนใหญ่ไปพิงกับต้นโพนะครับทำให้ต้นโพหักลงนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลโพหักนะครับ เรื่องที่3เป็นเรื่องที่เล่าว่าเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับชาวบ้านได้หนีภัยฐานพม่านะครับโดยใช้วัวเทียมเกวียนบรรทุกทรัพย์สินเดินทางมานะครับ เมื่อมาถึงบริเวณนี้นะครับ วัวได้เกิดความเมื่อยล้านะครับชาวบ้านได้พักบริเวณนี้นะครับและได้นำทรัพย์สินไปวางพิงกับต้นโพนะครับทำให้ต้นโพหักลงนะครับจึงเป็นที่มาของชื่อโพหักนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังนะครับเล่ากันว่าบริเวณนี้มีป่าหลวงนะครับซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับภายในป่าหลวงมีต้นโพใหญ่นะครับ พวกโจรได้นัดชุมนุมกันที่บริเวณต้นโพนะครับเพื่อเข้าปล้นหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้นำอาวุธไปแขวนกับกิ่งโพทำให้กิ่งโพหักนะครับและนี่ก็เป็นที่มาของชื่อโพหักอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ภายในวัดใหญ่โพหักมีโบราณสถานโบราณวัตถุ ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานที่ระบุความเป็นมาของวัดใหญ่โพหักว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาได้เป็นอย่างดีนะครับที่บริเวณด้านหน้าวิหารอุดนะครับก็จะมีเจดีย์ลายนะครับลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12ขนาดเล็กนะครับมีฐานเป็นฐานสิงห์นะครับเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับจากป้ายระบุว่าเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยานะครับส่วนวิหารอุดนะครับมีป้ายระบุว่าเป็นอุโบสถหลังแรกของวัดใหญ่โพหักนะครับที่ด้านหน้าของวิหารอุดนะครับมีป้ายระบุปีพ.ศ.ในการสร้างนะครับระบุว่าสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2209 นะครับนั่นก็อยู่ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ลักษณะของวิหารอุดนะครับเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ มีฐานเป็นฐานเฉียงนะครับหลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องนะครับ ภายในวิหารอุดปัจจุบันไม่สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับจากข้อมูลระบุว่าแกะสลักมาจากศิลาทรายแดงนะครับปัจจุบันมีการลงรักปิดทองนะครับที่ด้านหน้าของศาลาการเปรียญวัดใหญ่โพหักนะครับมีมณฑปเก่าที่เคยประดิษฐานรอยพุทธบาทนะครับ มีแผนผังเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับปูกระเบื้องปลูกแบบจีนนะครับ ปัจจุบันเหลือแต่ฐานรากกับแนวกำแพงบางส่วนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของศาลาการเปรียญนะครับก็มีเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกว้าง 3.5 เมตรนะครับสูง 12 เมตรนะครับคาดว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของอดีตเจ้าอาวาสหรือพระเถระนะครับ ส่วนอุโบสถหลังเก่าของวัดใหญ่โพหักนะครับ ตามประวัติระบุว่าสร้างเมื่อสมัยของเจ้าประคุณในโกฐนะครับหรือหลวงพ่อทองดีนะครับอดีตเจ้าอาวาสนะครับ เมื่อเรา 170 ปีมาแล้วนะครับ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ หลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องนะครับ หลังคาไม่มีช่อฟ้าใบละกาและหางหงส์นะครับ ที่หน้าบันทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ และมีการประดับด้วยเครื่องถ้วยชามและเครื่องปั้นดินเผานะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ มีประตูเข้าออกด้านหน้า 2 บานนะครับ ด้านข้างมีการเจาะช่องหน้าต่างข้างละ 3 บานนะครับ ด้านหลังไม่มีประตูเข้าออกนะครับ ที่บานประตูเป็นประตูไม้แกะสลักลวดลายดอกไม้นะครับ ส่วนซุ้มใบเสมาเป็นฐานสิงห์รองรับฐานบัวลูกแก้วอกไก่นะครับ คาดว่าใบเสมาเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ภายในอุโบสถหลังเก่าของวัดใหญ่โพหักนะครับ ก็ประดิษฐานพระรูปปางมารวิชัยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตพุทธศิลป์นะครับ ก็จะมีเค้าโครงสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยานะครับ ซึ่งนิยมนำมาสร้างในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ โดยสังเกตจากพระพักตร์มีลักษณะเป็นวงรีนะครับ มีพระรัศมีเป็นแบบปีกล้วยนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2490 นะครับ ในสมัยของพระครูธรรมสาธิตหรือหลวงพ่อแม้นนะครับ ก็ได้ริเริ่มสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับ และแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2518 นะครับ ในสมัยของพระครูรัตนาธรรมกรนะครับ หรือหลวงพ่อไสวนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2520 ก็ได้มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ปัจจุบันวัดใหญ่โพหักนะครับ มีพระสมุทรสำเริงเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ที่ด้านข้างของอุโบสถหลังใหม่นะครับ ก็คือวิหารธรรมสาธิตนะครับ ภายในประดิษฐานรูปปั้นของอดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่โพหักนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อแม้นนะครับ หลวงพ่อไสวนะครับ ภายในวัดใหญ่โพหักนะครับ มีหอระฆัง2ชั้นนะครับ สร้างด้วยไม้นะครับ มีอายุราว100กว่าปีนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2456 นะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดใหญ่โพหักของทางช่อง Usuper.channel คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสรวมถึงพระภิกษุสงฆ์และชาวชุมชนนะครับ และแหล่งข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาท่านไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ